สบายดีพี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อ พบกับเฮาคือเก่า บ่าวอุ้ยบ้านสีวิไล เปิดภาพมากะฝนตกพี่น้องเอ้ย พายุเข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฝนตกแดดพี่น้องเอ้ย หามีแดดเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตก ว่าสิไปเซเว่นพี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้ ฝนตก หาก็เลิกงาน หาก็แล้วงานพี่น้องเอ้ย นี่เอาของขึ้นรถ สบายดีพี่น้องหน่อยสักคน
สบายดีพี่น้อง
EP 2 พี่น้องเอ้ย ตก น้องอาอ้ามาหรือฝนก็ได้ มาสิออกไปเซเว่นนี่แหละ หาซื้อน้ำซื้อในนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝนตก แดดมีนำพี่น้องเอ้ย ฝนตกแดด โอ้ น้องอาอ้ามาเลย แล้วยัง บ่ได้เปิดไฟพี่น้องเอ้ย ที่มันมืด น้ำคอยแช่ตู้ไว้ ตก ตกแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย บ่ตกสิได้ไปดอกพี่น้องเอ้ย รถมันน้อยๆ เลย ไปขึ้นถือให้เลยครับ คันจ้องก็ได้ <laughs> กั้งผู้เดียวก็เปียก เพิ่งมึงดูคันจ้องใหญ่ปานใด <laughs> เอื้อนเลย <laughs> สองคนพี่น้องเอ้ย เออ เดี๋ยวออกไปล้มกันน้อยๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่เอื้อนแล้ว เออ เอื้อน เอื้อนบาดเดียวพี่น้องเอ้ย ไป โอ้ น้ำออกมาแต่ท่อพี่น้อง นี่ โอ้ อ้าว เป็นดำๆ ปื้อๆ พี่น้องเอ้ย ยังสิมาอยู่ตอนเย็นนี่ ดำปื้อๆ พี่น้อง เจ้าคูณมันกั้งผู้เดียวพี่น้อง ลม ใกล้แต่มันบ่แฮง มันยับๆ ยับๆ แต่มันยังสิมาอยู่ ฮะ บ่ โอ้ รถคัน บ้านหลังนี้รถเก๋งสองคัน หมาสองตัว บ้านหลังนี้เราว่ายายอยู่ฮะ เรามาฮะ
พิษณุโลก
ใคร
ยายหั่น
บ่
ลูกสาวเราอยู่ที่บ้านลูกสาวเราหลังนี้
อ๋อ
สาว
แล้วสิไปพู้นติ
เบิ่งมาเลย แยก 23
อ๋อ นี่เด้พี่น้อง ไปไป รถมา นี่สิงูเขา ไปไง เป็นอย่างปลา พวกหอยหอกหอยแครง นี่เด้ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เซเว่น ทางมุมน่ะสิเป็นโลตัส ไป เข้าไปในเซเว่นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ย้านเขาว่า ข้อยก็บ่กล้าถ่าย
ตัดก่อน
ใช้โลตัส เข้าไปในโลตัสนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ย้านเขาว่า ถ่ายแต่ตอนออกมา ถ่ายรอบๆ รอบๆ ข้างนอกโลตัสนี่แหละพี่น้อง อันนั้นคนเขาเต้นบับ ไป นี่เด้ โลตัส ไปเข้ามาในโลตัสพี่น้อง โลตัสน้อย เป็นพวกโซดอกโซดา นี่เป็นพวกน้ำยาปรับผ้านุ่ม แฟบพี่น้อง ซักผ้า พวกเป๊ปซี่ ฮะ บ่มีติ บ่มีเนาะ ว่าสิหากระปุกออมสินพี่น้องเอ้ย หยอด บ่มี หยอดเหรียญ มื้อละ 5 บาท 10 บาท มันบ่มี เอาไป อ๋อ สิออกไปพี่น้องเอ้ย บาดนี้ มันบ่เห็น มันบ่มี หากระปุกออมสิน ฮะ มีหยัง แม่นแหละ ฟิลเตอร์ติดแผล ติดแผลแม่นบ่พี่น้อง แม่นแหละ แม่นแหละ นี่เด้ ไป มีด ถึก เอาอะไร มีดถึกมือมันพี่น้อง ฟันมือตัวเอง สักครู่มันก็ออกมาแล้วพี่น้อง ไป จุ๊บ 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 เพราะว่าทีวีเขาขายไส้กรอกนี่ พวกนี้กรอกลูกละ 5 บาทพี่น้อง อะไรลูกละบาท อ๋อ มันจะขายนี่เหรอ บ่ได้ขายเลย
ฝนตก
อ๋อ ฝนตก ไป นี่เซเว่น ร้านขายพวกผักพวกหญ้าและพวกหมากส้มหมากแตงพี่น้อง ไปๆ ย่างๆ
กินปีใหม่
ฮะ
กินปีใหม่
ถ้ากินปีใหม่ เอ้ย ให้สาวคูณซื้อหอยแครงกินเป็นกล่อง เขาขายใส่กล่องพี่น้อง เพิ่นว่าถ้ากินปีใหม่บาทเดียวเพิ่นว่า เงินบ่หลายเพิ่นว่า พู้น เอาละพี่น้อง สิจบคลิปไว้เท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง กดติดตาม ไปละพี่น้อง เพิ่นก็สิติดแผลไปละพี่น้องเอ้ย นี่ใช้มีดถืกมือ
นี่เด้
นี่เด้พี่น้อง ว้าว นี่เด้นี่ มาเบิ่งดู เห็นบ่พี่น้อง อ๋อ นี่เด้ เอาละพี่น้อง ไปละพี่น้อง